ทุกคนวันนี้นะฮะเราจะไปกันที่บ่อเต่านะครับผมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับ
Okay. Yeah.
แต่ก่อนจะลงไปนะครับก็ต้องใส่แมสเพื่อป้องกันเชื้อโควิดนะครับเพราะตอนนี้โควิด สิบเก้า ระลอกที่สามนั้นระบาดแล้วนะครับ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ และอีกอย่างก็ต้องพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้งด้วยนะครับ
Wow.
โอเคท่านผู้ชมเราผ่านการคัดกรองเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งที่แรกที่เราจะไปกันก็คือ ศูนย์การเรียนรู้ นั่นเอง โอเคเที่ยวได้ปะ โอเคเราไปข้างในกันดีกว่า ว้าว ข้างใน เว้นระยะห่างก่อนอันนี้อะไรเอ่ย ปลาการ์ตูนมะเขือเทศปลาผีเสื้อนกกระจิบ
เดินตามลูกศร
อู้
เดินตามลูกศร
ดูนะฮะนี่ ปลาการ์ตูนเพอร์คูล่าครับผม นี่ฮะ สวยมาก มาตู้ต่อไปกันเลย นี่อะไรเอ่ยปลาเขียวกิน ปลาตะกับจุด
โน่นโน่น
โอ้ยอยู่กันเป็น นี่อยู่กันเป็นกลุ่มเลย โอเค ไปที่ตู้ต่อไปกันเลยไป ที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้นะฮะเกี่ยวกับท้องทะเลนะครับผม คุณอาจจะไม่รู้ว่าทะเลไทยของเรา โอ้โหขนาดใหญ่มาก อู้ ผู้ชม ดูทางนี้ดิ ฉลามฮะ มันหลับของมันอยู่นะ โอเคมันก็มี ปลาเล็กเยอะแยะมากมายครับผมโอเค ตัวนี้ตัวใหญ่มากอุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ท่านผู้ชมตัวใหญ่มาก นี่ปลาเก๋าทะเลฮะท่านผู้ชม นี่ นี่เลยฮะตาสีฟ้าด้วยสวยมาก โอเค ถัดจากตู้ใหญ่แล้วก็ไปดูตู้อื่นกันดีกว่า นี่มีตัวนอนนิ่งอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ นี่ ไอ้สองตัวนั้นน่ะที่เทียบผ่านผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ ตัวใหญ่มาก โอเค นี่ตรงนี้ก็มี นี่ก็มี <laughs> โอเคเดินต่อไปดีกว่า มาต่อกันอู้นี่นี่นี่ปลาการ์ตูนไพคิล่านี่นี่นี่ตัวเล็กมาก นี่เลยครับท่านผู้ชม โอเค ตัวต่อไป อู้ปลาการ์ตูนอานม้านี่ตัวจะสีดำแบบนี้นะฮะ ดำกับขาวแบบนี้เออชอบชอบ ตัวนี้ก็เป็นปลาการ์ตูนลายป้องนะครับนี่ นี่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  นี่เลยครับ โอเค หมดแล้วล่ะ ไปไปโซนต่อไปกันเลยโอเคตัด อ่าวันนี้เรามาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะครับนี่ดูฮะนี่ทำความเคารพนี่ตรงนี้เลยนะฮะ เต่าตรงนี้เลย <laughs> โอเคน่ารักดีน่ารักดีโอเคไป ไป นี่ไปดูหลักกิโลกันฮะท่านผู้ชม นี่ ศูนย์กิโลเมตร ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนี่ นี่มีเต่าติดแปะอยู่นี่นี่นี่ฮ่าฮ่า นี่แล้วไปทางนู้นกัน โอเค โอเค สวย สวยมาก นี่เราไปดูไปดูนี่ดีกว่านี่เลย นี่เลยฮะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าผมวิ่ง <laughs> นี่เต่ามะเฟืองครับท่านผู้ชมนี่เต่าที่ เต่าที่หายากที่สุดในโลก และก็ตัวใหญ่มากอีกด้วยฮะ ใหญ่ที่สุดเลยนี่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 มีข้อมูลฮะมีข้อมูล นี่เลยฮะ โอเค เอาล่ะตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าบ้านเต่าทะเลเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่โอเคเราจะไปข้างในกันเลย นี่เดินตามลูกศรนี้ไปฮะ เดินตามลูกศรนี้ไปฮะ นี่ นี่ไงเต่าทะเล เต่าตะหนูฮะเต่าตะหนู <laughs> ใหญ่มาก ดูดิฮะ โอ้ ตัวใหญ่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะตัวใหญ่มาก ทางนู้นมีสะพานข้ามเลยฮะเดี๋ยวข้ามสะพานก่อน โอเคเราจะข้ามสะพานกันเลย มา ทางนี้ไม่มีนะฮะมีแต่ฝั่งนู้นอุ้ยนี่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 ไง แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูข้างล่างเดี๋ยวต้องไปดูข้างล่าง โอเค นี่ไง มองไม่เห็นเลย เมื่อกี้เห็นชูคอขึ้นมาเลยอ่ะ นี่ทักทายนะครับ อ่า
Okay. Okay. Yeah.
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่ออนุบาลเต่าทะเลนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมนี่อนุบาลเต่าครับผม นี่ตัวจะเล็กมากนี่ น่ารัก <laughs> อายุ สามถึงสี่ เดือนนะฮะ นี่คือเต่าตะหนุครับท่านผู้ชม นี่ฮะ น่ารัก น้องน่ารักมาก โอเค อ่า นี่คือเต่ากะนะครับผม อายุ สามถึงสี่ เดือนนะฮะ นี่ครับ เต่ากะฮะ นี่ ไซส์มินิแบบนี้เลย นี่ น่ารัก น่ารัก โอเค นี่ อายุจะเปลี่ยนไปครับผม อันนี้คือ ห้าถึงหก เดือน อันนี้คือเต่าตะหนุฮะ นี่ ค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับผม อายุ ห้าถึงหก เดือน อ่า นี่เต่ากะนะครับผม นี่ฮะ อยู่กันเป็นกลุ่มเลย นี่ อยู่ไปเป็นกลุ่มเลยนะ โอเค เจ็ดถึงแปด เดือน นี่ครับ นี่ ไซส์ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เต่าตะหนุ เจ็ดถึงแปด เดือน อืม เห็นชูคอมาซะด้วย นี่ อ่า เต่ากาฮะ เจ็ดถึงแปด เดือน
Okay. Yeah.
โอเคฮะ หลังจากที่เราออกจากบ่อเต่าแล้วนะฮะ เราก็มากันที่ ที่หาดน้ำใสนั่นเองครับท่านผู้ชม นี่ นี่น้ำทะเลใสมากเลยฮะ ดูดู ดูดิฮะ คนมาเที่ยวก็เยอะหน่อย
คือไปบอกว่าซื้อมาวันแรกให้แช่ฟิตเลย คราวหน้าเดี๋ยวชวนแก๊งจากวีมาด้วย
Wow.
โอเค ถึงฐานทัพแล้ว บอกเลยว่า ผ่านฝนผ่านแดดมามากมายเลยนะฮะ vlog นี้อาจจะเป็น vlog ที่สั้น แต่ครั้งหน้าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน vlog หน้า bye สวัสดีครับ เย้ฮู้ฮู้